สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารเลสเตอร์ซิตี้ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกท่านจะได้อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับจิ้งจอกส่วนไม้ริสฮิลลี่แข้งดาวรุ่งเปรียบเสมือนร่างโคลนของเจมี่ วาร์ดี้ริสฮิลลี่นะครับเซ็นสัญญากับตูลูสภายใต้การแนะนำของอดีตสเปอร์แล้วก็ดาเมียนโคโมลีหัวหน้าทีมของลิเวอร์พูลกำลังดึงดูดความสนใจไปทั่วอังกฤษเมื่อเซลติกเนี่ยเป็นสโมสรที่ริสฮิลลี่สนใจด้วยรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกับอันบีอานอาเยติและจากการหลีกเลี่ยงไม่ได้ของออชอนเอดูอาการเลือกริสฮิลลี่เนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่ประหยัดและก็ชาญฉลาดริสฮิลลี่ในวัย 26 ปีนะครับเป็นแข้งที่เติบโตช้าหากเปรียบเทียบผลงานของแข้งดาวรุ่งในวัยเดียวกันอย่างไรก็ตามนะครับตามที่เขามี 2 ฤดูกาลที่ดีติดต่อกันโดยยิงไปทั้งหมด 11 ประตูในลีกวันกับสโมสรมิตตันคีดอนเมื่อปีที่แล้วซึ่งเขาสามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็สามารถพิสูจน์แล้วว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของวากุลอีซุปบาโยในฤดูกาลล่าสุดนะครับเขาได้เสียงตอบรับที่ดีเมื่อเปรียบเทียบกับเกรี่ฮูเปอร์ก่อนที่เขาเนี่ยจะย้ายไปซบสโมสรเซลติกริสฮิลลี่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมแห่งเดือนของลีกเอิง 2 ในเดือนธันวาคมหลังจากที่โชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับสโมสรตูลูสเขาเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่กำลังถูกจับตามองจากสโมสรเซลติกคริสโตเฟอร์ชูเลียงประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนในขณะที่ออชชอนเอดูอาร์เนี่ยต้องย้ายออกจากสโมสรตูลูสด้วยสัญญาแบบยืมตัว สำหรับข่าวต่อไปนะครับจากการที่เราได้นำเสนอข่าวของโจนาธานทาเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยนี่คือข่าวล่าสุดนะครับจากเว็บไซต์ชื่อดังนะครับได้พูดถึงสิ่งที่เลสเตอร์ควรรู้เกี่ยวกับเป้าหมายการย้ายของโจนาธานทาเลสเตอร์ซิตี้นะครับสนใจกองหลังของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนี่คือสิ่งที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับควรทราบเกี่ยวกับเป้าหมายย้ายทีมของโจนาธานทาการเข้าร่วมงานกับเซนเตอร์แบ็กที่มีคุณภาพอีกครั้งมักจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการณตอนนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้มีขุมกำลังอย่างจอห์นนี่อีแวนเวสลีย์โฟฟาน่าและก็ชาคลาโซยุนซูเป็น 3 ตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับแผงแบ็กโฟร์ของเบรนท์โรเจอร์หลังจากการรักษาสมดุลของนักเตะทั้งหมดไว้ในบัญชีรายชื่อเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีรายชื่ออื่นๆเพื่อให้เกิดปัญหาในการเลือกนักเตะลงแข่งขันโจนาธานทาเนี่ยมีค่าตัวปกติอยู่ที่ราว 35 ล้านยูโรเลสเตอร์ซิตี้นะครับควรพิจารณาแล้วว่าทาสามารถแข่งขันกับเยโรมบัวเต็งซึ่งจะเป็นการโชว์ผลงานได้ดีอย่างแน่นอนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูล3-1 ที่คิงเพาเวอร์สเตเดียมนั่นทำให้เลสเตอร์ซิตี้นั้นเป็นคู่แข่งสี่อันดับแรกในการเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกหากพยายามให้มากขึ้นนะครับอาจจะจบลงด้วยอันดับที่ 2 ก็เป็นได้ สำหรับข่าวต่อไปครับฮาบิบรานหวังว่าทีมจะกลับไปจัดการสลาเวียปรักส์ในนัดที่ 2 ที่บ้านของตนเองในสัปดาห์หน้าจิ้งจอกสีน้ำเงินบุกไปเสมอกับสลาเวียปรากแบบไม่มีสกอร์ในศึกยูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้ายของเกมแรกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยทั้งสองทีมนะครับจะลงสนามในอีกนัดอีก 2 สัปดาห์หน้ามันเป็นเกมที่ยากนะครับเราไม่ได้ยกระดับความเร็วในเกมนี้ให้มากพอเราไม่เสียประตูและการป้องกันของเราเนี่ยดีมากๆนี่คือสิ่งที่แข้งชาวอังกฤษได้เผยกับ BT Sport พวกเขาเป็นทีมที่เน้นสภาพร่างกายดังนั้นเราต้องต่อกรซึ่งผมคิดว่าเราทำได้ดีมันจะเป็นเกมที่ยากในการกลับไปเล่นใน King Power Stadium หวังว่าเรานี่จะสามารถเอาชนะมันได้เรารู้ดีว่าเราจะเจอกับการประกบตัวต่อตัวทั่วสนามแต่เรามีโอกาสพอสมควรและมันไม่เข้าทางเรา สำหรับข่าวต่อไปเบรนแดน โรเจอร์นะครับออกปากชมผลงานการป้องกันของทีมว่าทำได้ดีอย่างมากผมพอใจผลงานการป้องกันเราทำให้พวกเขาเงียบเชียบพวกเขามีโอกาสหนเดียวในครึ่งแรกกระนั้นผู้รักษาประตูแล้วก็แผงหลังของเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งและมันเป็นการเล่นแบบประกบตัวต่อตัวผมพอใจกับสปิริตและเราเล่นนอกรังได้อย่างแข็งแกร่งหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในนัดต่อไปเจมี่ วาร์ดี้ไม่ได้เพียงมีส่วนร่วมที่ยอดเยี่ยมเขาเป็นนักเตะพิเศษที่ขึ้นอยู่กับกองกลางแล้วก็นักเตะริมเส้นในการผ่านบอลให้เข้าไปเล่นในแนวสุดท้ายเราก็แค่ต้องการในจังหวะเหล่านั้นและนั่นคือสาเหตุที่เขาเป็นกองหน้าอย่างยอดเยี่ยมเขามีความฟิตเพิ่มเติมแล้วก็จะฟิตในเกมสุดสัปดาห์นี้ผมคิดว่าผู้ตัดสินแย่ผมต้องเรียนตามตรงผมไม่อยากแสดงความคิดเห็นมากนักเพราะมันเป็นงานที่ยากมากๆแต่การตัดสินบางอย่างนะครับมันชัดเจนว่าไม่ใช่พวกเขาปะทะแย่งบอลเรียนตามตรงนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ใช่คืนที่ดีของพวกเขาเมื่อคุณไปเยือนมันเป็นเรื่องที่สำคัญในการป้องกันให้ดีคุณต้องยึดมั่นและก็ดุดันเราไม่เสียประตูและจะมองไปยังเกมที่2ต่อไป ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ